สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่อง MalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด ในปี 2024 โลกยังคงทุกข์ทรมานจากโรคไวรัสโคโรนา ซึ่งมันได้กลายพันธุ์เป็นไวรัสอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อันตรายมากกว่าเดิม หรือเรียกอีกชื่อว่าโควิด 23 ทำให้ประชากรใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านมากเป็นเวลาถึง 215 อาทิตย์ แต่ถึงรัฐบาลจะเข้มงวดขนาดไหน ก็ยังมีอัตราการเสี่ยงชีวิตเพิ่มมากขึ้นอยู่ดี รัฐบาลเลยออกมาตรการ ให้ประชาชนทุกคนทำการทดสอบไวรัสทุกวัน ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าสุขาภิบาล หากใครตรวจพบเจอก็จะถูกพาตัวไปยัง Kill Zone ที่มีข่าวลือว่าใครก็ตามที่เข้าไปใน Kill Zone จะไม่มีวันได้กลับออกมา ในขณะที่รัฐบาลกำลังกำหนดช่วงเคอร์ฟิวไม่ให้ประชาชนออกจากบ้าน ถ้าใครฝ่าฝืนก็จะถูกยิงทิ้งทันที ทางด้านของนิโก้เด็กส่งของที่สามารถไปไหนก็ได้อย่างอิสระ เพราะเขามีสายรัดแขนที่เป็นสัญลักษณ์ว่า เขามีภูมิต้านทานโรคระบาด นิโก้ทำงานให้เลสเตอร์ ซึ่งเป็นคนรวยระดับหนึ่งของประเทศ ที่มีอำนาจหลายๆ อย่างทางการเมือง และอีกคนหนึ่งก็คือไฟเฟอร์ กริฟฟิน เซทินี ที่อยู่ในบ้านหรูกับสามีวิลเลียม และลูกสาวของเขาเอมมา ถึงแม้พวกเขาจะเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ก็ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์เป็นเวลานาน ตัดภาพมาที่นิโก้ หลังจากที่ส่งพัสดุที่บ้านของไพเฟอร์ เขาก็กลับมาคุยกับแฟนสาวที่ชื่อว่าซาร่า ซึ่งเธอก็อาศัยอยู่กับลิตา คุณยายของเธอในอพาร์ตเมนต์ และด้วยโรคระบาดที่เกิดขึ้น ก็ทำให้นิโก้กับซาร่าไม่เคยเจอหน้ากันซึ่งหน้าเลยสักครั้ง เพราะซาร่าต้องดูแลยายอย่างใกล้ชิด และไม่สามารถออกจากบ้านไปไหนได้เลย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้นิโก้ยอมทำงานหนัก เพื่อหาเงินซื้อสายรัดภูมิคุ้มกัน ที่ผิดกฎหมายมาให้ซาร่า เพราะทั้งคู่มีความฝันว่าอยากจะออกจากเมืองไปใช้ชีวิตที่เป็นอิสระของตัวเอง ถึงแม้ว่าสายรัดดังกล่าว มันอาจจะผิดกฎหมาย แต่นิโก้ก็พร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อคนรัก ทางด้านของเมย์นักร้องสาวชื่อดังที่กำลังไลฟ์สดร้องเพลงให้แฟนๆฟัง ซึ่งก็มีแฟนเพลงคนหนึ่งเป็นทหารผ่านศึกที่ชื่อว่าโดเซอร์เขาส่งข้อความมาบอกกับเธอว่าเพลงของคุณช่วยชีวิตผมไว้ในช่วงที่ผมอยู่ในสงครามเมที่ได้เห็นประทับใจมากก็เลยร้องเพลงเป็นกำลังใจให้กับเขาหลังจากการไลฟ์สดเมย์ก็โทรหาโดเซอร์แล้วถามถึงประสบการณ์การทำสงครามของเขาทั้งสองก็เลยพูดคุยกันอย่างถูกคอจนมีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันทางด้านของอพาร์ตเมนต์ซาร่านิโก้ก็เอาดินสอมาเซอร์ไพรส์แฟนสาวเพราะเขารู้ว่าเธอนั้นชอบวาดรูปพร้อมกับจดหมายบทความตลกๆเพื่อให้เธอผ่อนคลายและในคืนวันนั้นในขณะที่ซาร่านิโก้กำลังคุยกันผ่านวิดีโอคอลลิตาก็เข้ามาบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายนิโก้ที่ได้ยินแบบนั้นก็รับปากกับซาร่าว่าเขาจะรีบไปหาเธอก่อนที่แผนกสุขาภิบาลจะมาถึงทว่าในตอนนั้นแผนกสุขาภิบาลก็มาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ของซาร่าและฮาแลนด์หัวหน้าแผนกสุขาภิบาลก็เจอกับชายคนหนึ่งที่หนีออกจาก kill zone พอดีเขาก็เลยฆ่าชายคนนั้นทิ้งในขณะที่ซาร่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแต่พอฮาเลนมาเคาะประตูเขาก็บอกว่าเขาเคาะผิดห้องคนที่จะต้องไป kill zone ก็คือคนที่อยู่ข้างๆและทันทีที่นิโก้มาถึงเขาก็รีบปลอบแฟนสาวเพราะยังไงซะยายของเธอก็จะต้องถูกพาตัวไปที่ kill zone นิโก้รู้ว่าแฟนสาวกำลังเจอกับปัญหาหนักก็เลยขออยู่เป็นเพื่อนจนกว่าเธอจะดีขึ้นแต่เธอก็ดันให้เขากลับไปเพราะกลัวว่าถ้าหากถูกจับได้มันก็จะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาทว่าด้วยรักและภักดีเขาก็ยืนกรานว่าจะอยู่เป็นเพื่อนซาร่าที่หน้าประตูทั้งคู่ก็เลยใช้เวลานั้นคุยกันทั้งคืนเกี่ยวกับช่วงเวลาพิเศษที่พวกเขาอยากมีร่วมกันทางด้านของวิลเลียมกำลังเตรียมออกจากบ้านกลางดึกแต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อเจอเมียดักรออยู่หน้าประตูเอถามกับเขาว่าคุณจะไปไหนวิลเลียมก็รีบโกหกไปว่าคืนนี้ผมมีประชุมรอบดึกถึงแม้ไฟเฟอร์จะสงสัยเกี่ยวกับการประชุมดึกของสามีแต่เธอก็ยอมให้เขาออกไปโดยไม่ลืมกำชับว่าอย่าลืมเผาเสื้อก่อนเข้าบ้านด้วยนะซึ่งจริงๆแล้ววิลเลียมก็ไม่ได้มีประชุมรอบดึกที่ไหนแต่เขาแอบมาหาชู้รักสาวสวยเมนั่นเองเมื่อมาถึงทั้งคู่ก็เลยเซิงกันอย่างเมามันจนถึงเวลาที่วิลเลียมต้องกลับบ้านซึ่งเขาก็ไม่ลืมเผาเสื้อผ้าก่อนเข้าบ้านตามที่เมียสั่งตัดภาพไปที่นิโก้ก็ยังคงนอนอยู่หน้าห้องของซาร่าในขณะที่ซาร่าก็ตรวจร่างกายตามปกติแต่ก็น่าเสียดายที่ครั้งนี้แอปพลิเคชันตรวจพบเจอไวรัสที่ร่างกายของลิตาและมันก็เริ่มดำเนินการเรื่องพาลิตาเข้าสู่ kill zone ทันทีที่นิโก้รู้ข่าวเขาก็รีบชวนซาร่าไปอยู่กับเขาแต่ซาร่าก็ปฏิเสธเพราะเธอไม่สามารถทิ้งลิต้าให้อยู่คนเดียวได้และนี่ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะได้คุยกันเพราะอีกไม่นานสุขาภิบาลก็กำลังจะมาถึง ถึงแม้นิโก้จะเสียใจกับสิ่งที่ได้ยินแต่เขาก็กลับไม่ยอมแพ้และบอกกับซาร่าว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะช่วยคุณให้ได้หลังให้คำมั่นสัญญากับแฟนสาวนิโก้ก็โทรหาเลสเตอร์เพื่อที่จะถามหาคนขายสายรัดภูมิคุ้มกันซึ่งก็คือครอบครัวของกริฟฟินหลังจากนั้นนิโก้จึงรีบไปหาไฟเฟอร์ที่บ้านแล้วขอซื้อสายรัดภูมิคุ้มกันกับเธอทว่ามันก็ทำให้ไฟเซอร์ตกใจมากที่ประชาชนคนทั่วไปรู้ความลับของพวกเขาเธอก็เลยบอกกับนิโก้ไปว่ามันหมดไปแล้วแต่พอนิโก้ขอร้องอ้อนวอนเธอก็อดที่จะเห็นใจไม่ได้เธอก็เลยให้ที่อยู่ของใครบางคนที่มีสายรัดภูมิคุ้มกันผิดกฎหมายมากมายเหลืออยู่นิโก้ที่ไม่รอช้าขอรีบมุ่งหน้าไปตามที่อยู่เพื่อขอซื้อกับตัวแทนจำหน่ายซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นหัวหน้าสุขาภิบาลอย่างฮาเลนนั่นเองซึ่งเขานั้นปลอมตัวเป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่เพื่อล่อซื้อพวกที่ทำผิดกฎหมายแต่มันก็ไม่เนียนเมื่อเขาหลอกถามถึงตัวการจนนิโก้เริ่มสงสัยและไม่ตอบคำถามฮาเลนก็เลยรู้ตัวว่าเขานั้นถูกจับได้แล้วเขาจึงพยายามฆ่าปิดปากนิโก้แต่นิโก้ก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้ตัดภาพไปที่ซาร่าก็พบว่าลิต้าเสียชีวิตแล้วเธอเสียใจมากและก็รีบโทรไปบอกนิโก้ในตอนนั้นนิโก้เขารีบแต่งตัวแล้วให้ซาร่าหาที่ซ่อนก่อนที่สุขาภิบาลจะมาเอาตัวเธอไปในขณะเดียวกันทางด้านของเมย์ก็บอกความลับทุกอย่างของวิลเลียมให้โดเซอร์รู้วิลเลียมนั้นทำธุรกิจผิดกฎหมายและเขาก็หลอกใช้เธอสนองความต้องการของตัวเองเธอไม่สามารถทนเขาได้อีกต่อไปโดเซอร์ก็เลยบอกให้เธอกล้าหาญและกล้าเผชิญหน้ากับความไม่เป็นธรรมพอเมย์ได้รับข้อความขอเจอจากวิลเลียมเธอก็รีบปฏิเสธแล้วบอกว่าทุกอย่างมันจบแล้ววิลเลียมที่ได้เห็นก็โมโหเป็นอย่างมากก็เลยโทรมาด่าสาวเมย์ว่าเป็นคนผิดคำพูดเป็นคนผิดสัญญาสาวเมย์ก็เลยโต้กลับว่าฉันจะเปิดเผยธุรกิจผิดกฎหมายของคุณถ้าคุณยังไม่เลิกยุ่งกับฉันระหว่างที่วิลเลียมกำลังทะเลาะกับสาวเมย์ไฟเฟอร์ก็บังเอิญเข้ามาได้ยินพอดีพอออกมาเผชิญหน้ากับไฟเฟอร์เธอก็เล็งปืนไปที่ผัวชั่วแล้วไล่มันออกจากบ้านพอวิลเลียมออกไปไฟเฟอร์ก็โทรเตือนสาวเมย์ว่าไอ้เฒ่าหัวงูกำลังไปตามเอาเรื่องกับเธอสาวเมย์จึงรีบขอความช่วยเหลือจากโดเซอร์ซึ่งโดเซอร์ก็ให้เธอมาพักที่บ้านของเขาก่อนชั่วคราวในขณะเดียวกันแผนกสุขาภิบาลก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ของซาร่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจค้นภายในห้องส่วนซาร่าก็แอบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำพร้อมกับไม้เบสบอลและพอพวกมันเจอตัวซาร่าฮาเลนก็บังคับให้เธอรายงานเกี่ยวกับตัวเองและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ฉวยโอกาสทำร้ายพนักงานคนหนึ่งแล้วสวมชุดป้องกันปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ก่อนจะหนีออกมาจากอพาร์ตเมนต์และขณะที่ทางด้านของนิโก้ก็บุกไปหาไฟเฟอร์ถึงบ้านเพื่อขอซื้อสายรัดภูมิคุ้มกันและพอเลสเตอร์เห็นตำแหน่งปัจจุบันของเพื่อนบ้านผ่าน GPS เขาก็รีบโทรรายงานสถานการณ์กับไฟเฟอร์ไฟเฟอร์ที่กลัวว่านิโก้จะบุกเข้ามาทำร้ายก็รีบพาลูกสาวไปซ่อนตัวก่อนเผชิญหน้ากับนิโก้ด้วยปืนนิโก้ก็เลยบอกความต้องการจริงๆตัวเองว่า จริงๆแล้วผมไม่ได้มาจะทำร้ายคุณแต่ผมมาขอร้องเพื่อคนรักของผมพอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบวางปืนลงแล้วเอากระเป๋าที่เก็บสายรัดภูมิคุ้มกันผิดกฎหมายออกมาต่อจากนั้นก็ตั้งโปรแกรมทุกอย่างให้หลังจากได้รับสายภูมิคุ้มกันดิโก้ก็ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือก่อนจะรีบออกไปหาซาร่าที่อพาร์ตเมนต์ตัดภาพไปที่สามีก็กำลังเก็บข้าวของเพื่อหนีไปอยู่กับโดเซอร์สักพักซึ่งในตอนนั้นโดเซอร์ก็ได้ส่งโดรนออกมาดูแลความปลอดภัยให้กับสาวเมย์และทันทีที่สาวเมย์กำลังจะสตาร์ทรถออกไปวิลเลียมก็มาถึงพอดีเขาขู่จะทำร้ายเธอถ้ายังไม่ลงมาจากรถโดเซอร์ที่ได้เห็นดังกล่าวจึงสั่งโดรนให้โจมตีวิลเลียมจนมันเสียชีวิตและช่วยสาวเมย์เอาไว้ได้ตัดภาพไปที่ซาร่าที่ตอนนี้กำลังพยายามหลบหนีแต่ก็ไม่พ้นถูกฮาเลนจับตัวได้อยู่ดีถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้แสดงอาการของโรคระบาดแต่เธอก็ต้องถูกส่งตัวไปยัง kill zone อยู่ดีเพราะเธออยู่ร่วมกับคนเป็นโรคหลังจากที่ซาร่าถูกจับนิโก้ก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ซึ่งเขาก็ได้เจอกับฮาเลนอีกครั้งและก็ดูเหมือนว่าฮาเลนจะรอแก้แค้นเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าในตอนนั้นนิโก้ก็คว้าดินสอของซาร่าแล้วแทงไปที่คอของฮาเลนจนทำให้เขาตายในที่สุดและก่อนจะออกจากอพาร์ตเมนต์นิโก้ก็เจอรถของแผนกสุขาภิบาลและมือถือของซาร่าซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าซาร่ากำลังถูกส่งตัวไปยัง kill zone ในตอนนั้นเขาจึงรีบโทรขอความช่วยเหลือจากเลสเตอร์ให้ค้นหารถคันดังกล่าวและทันทีที่เลสเตอร์เชื่อมต่อกับ GPS ของรถคันนั้นนิโก้ก็รีบตามไปทันทีแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปเมื่อรถสุขาภิบาลไปถึง kill zone เป็นที่เรียบร้อยทว่านิโก้ก็ยังไม่ยอมแพ้แล้วมุ่งหน้าไปจนถึง kill zone ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่พยายามจะหยุดนิโก้แต่เขาก็ไม่ยอมจนเข้ามาถึงตัวซาร่าแล้วเอาสายรัดกุมภูมิคุ้มกันให้กับเธอหลังจากก่อความวุ่นวายเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจสแกนสายรัดภูมิคุ้มกันและตรวจร่างกายของทั้งคู่เมื่อผลตรวจออกมาว่านิโก้และซาร่ามีภูมิคุ้มกันโรคพวกเขาจึงได้รับการปล่อยตัวหลังจากเป็นอิสระทั้งคู่ก็กอดกันเป็นครั้งแรกในชีวิตก่อนซาร่าจะเปิดเผยความลับว่าเธอเองก็มีภูมิคุ้มกันเหมือนกับนิโก้แต่ที่เธอไม่ยอมออกจากอพาร์ตเมนต์เพราะเธอเป็นห่วงคุณยายทางด้านของไฟเฟอร์กับเมย์ทั้งคู่ร่วมมือกันเปิดเผยว่าวิลเลียมกับฮาเลนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการขายสายรัดภูมิคุ้มกันผิดกฎหมายหลายเดือนผ่านไปนิโก้กับซาร่าก็ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระโดยไม่ลืมเพื่อนรักอย่างเลสเตอร์เพราะว่าเขาได้ส่งสายรัดภูมิคุ้มกันมาให้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณที่เลสเตอร์คอยช่วยเหลือเขาในยามลำบากและเรื่องราววุ่นๆของไอ้หนุ่มฝ่าโควิดพิชิตใจเธอก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftreasure อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ